สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงการ เรื่องระบบให้ปุ๋ยทางใบสำหรับผักไฮโดรโปนิก ควบคุมด้วยสมาร์ทโฟนผ่าน IoT โดยมีคณะผู้จัดทำดังนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวนลินทิพย์ หาดพรมค่ะ
ผมนายอนุรักษ์ ศรีวงศ์ไผ่
ผม นายจักรินทร์ นันทดิลก
ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ปัจจุบันคนไทยส่วนใหญ่หันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น ใส่ใจต่อการกิน การบริโภคผักปลอดสารพิษ หรือผักไฮโดรโปนิกนั้น เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่กำลังเป็นที่นิยมกัน ซึ่งการปลูกผักไฮโดรโปนิกนั้นมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 แบบคือ การปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบน้ำนิ่ง และการปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบน้ำวน ซึ่งทางกลุ่มเรานั้นได้เลือกที่จะปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบน้ำนิ่ง และเป็นระบบโรงเรือนแบบเปิด เนื่องจากว่ามีต้นทุนต่ำ และดูแลรักษาได้ง่าย
วัตถุประสงค์ของโครงงานนะผม เพื่อสร้างระบบควบคุมการให้ปุ๋ยทางใบและพ่นหมอก โดยใช้แอปพลิเคชันสมาร์ทโฟนนะผม ข้อ2นะครับคือเพื่อลดการใช้แรงงานคนในการให้ปุ๋ยและการพ่นหมอกครับผม ในส่วนขอบเขตของโครงงานนะผม ระบบสามารถควบคุมการเปิดปิด การให้ปุ๋ยทางใบและพ่นหมอกได้จากสมาร์ทโฟน ซึ่งสามารถพัฒนาได้ด้วยแอปพลิเคชัน Blynk นะผม ซึ่งระบบที่สร้างขึ้นสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้โดยผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะผม และระบบสามารถตั้งเวลาในการทำงานจากสมาร์ทโฟน ระบบสามารถแสดงค่าอุณหภูมิและค่าความชื้นในอากาศภายในโรงเรือน เพื่อแสดงบนสมาร์ทโฟน และสามารถดูข้อมูลย้อนหลังในรูปแบบกราฟได้ไม่น้อยกว่า 15 วันนะผม ปุ๋ยที่ใช้ในการฉีดพ่นทางใบเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ผสมไว้แล้ว การพ่นปุ๋ยทางใบจะเป็นการพ่นตามเวลาที่ผู้ใช้งานกำหนดครับผม ระบบจะผสมปุ๋ยอัตโนมัติก่อนทำการฉีดพ่น และระบบลดอุณหภูมิด้วยการพ่นหมอกครับผม
ในส่วนของตู้ control จะมีส่วนประกอบหลักๆ เลยก็คือบอร์ด ESP 8266 หลักการทำงานจะรับค่าจากเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้น และมาประมวลผลที่บอร์ด ESP 8266 เพื่อควบคุมปั๊มพ่นหมอกผ่านรีเลย์ ต่อมาเราจะมาดูส่วนการทำงานของแอปพลิเคชัน Blynk แอปพลิเคชัน Blynk จะรับข้อมูลจากเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้น มาแสดงบนแอปพลิเคชันของเรา และการทำงาน จะแบ่งออกเป็น 2 ระบบ ระบบที่ 1 คือ ระบบที่ควบคุมโดยผู้ใช้ โดยการทำงานจะสามารถควบคุม output ต่างๆ เช่น ปั๊มพ่นหมอก เปิดปิดปั๊มพ่นหมอกผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ส่วนระบบที่ 2 คือ ระบบตั้งเวลาโดยที่ผู้ใช้งานกำหนด คือต้องตรงตามเวลาที่ผู้ใช้งานกำหนดเท่านั้น ระบบถึงจะทำงาน ในส่วนที่พูดไปอาจจะยังไม่เห็นภาพ งั้นเรามาดูการทำงานของแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนกันเลยดีกว่า ระบบที่1นะครับคือระบบที่ควบคุมโดยผู้ใช้งานนะครับ คือผู้ใช้งานสามารถควบคุมเปิดปิดปั๊มพ่นหมอกได้โดยผ่านแอปพลิเคชัน Blynk บนมือถือนะครับ ระบบที่ 2 คือระบบที่ตั้งเวลาโดยที่ผู้ใช้งานกำหนดนะครับ คือ ผู้ใช้งานกำหนดเวลา ผสมปุ๋ย เมื่อผสมปุ๋ยได้ตามอัตราส่วนที่กำหนดไว้ แล้ว หัวพ่นปุ๋ยจะทำงานนะครับ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากโครงงานนี้ครับผม ได้ระบบให้ปุ๋ยทางใบและพ่นหมอก โดยควบคุมผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนนะผม แล้วก็คาดว่าจะช่วยประหยัดเวลาและก็ประหยัดการใช้แรงงานของเกษตรกรในกลุ่มที่ปลูกผักไฮโดรโปนิกครับผม กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ